You could be my new thing.
ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม LINE Rangers Thailand กันอีกแล้วนะฮะ และในวันนี้นะครับผมเองก็จะมาทำการรีวิวเรนเจอร์ตัวใหม่นะครับผมประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็จะเป็นเดือนแห่งความรักนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดีนะครับว่า LINE Rangers เนี่ยเขาได้อัพตัวเรนเจอร์มาใหม่นะครับผมมี สอง ตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็นเอ่อเจ้าหญิง Jessica นะครับและตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวออกโคบี้นั่นเอง และในวันนี้นะครับผมเองก็ได้ความปรารถนาดีนะครับมาจากลูกกิลของผมนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาได้ส่งรหัสมาให้ผมรีวิวนั่นเองนะครับก็จะเป็นเจ้าหญิง Jessica ตัวนี้นี่เองนะครับเป็นตัวใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมก็ความสามารถอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขอประกาศสักนิดนึงละกันถ้าใครนะครับผมอยากจะเข้ากิลผมนะครับพันแมนนะครับเลเวลเจ็ดนะครับอ่อนๆอยู่เลยนะครับผมก็สามารถ add ไอ ดี หลักของผมมาได้เลยนะครับก็อ่ะอยู่บนหน้านี้เลยนะผมแปะไว้ให้หน้าคลิปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องถามกันว่าเฮ้ยพี่ ไอ ดี อะไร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 ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าทุกครั้งและทุกคลิปเนี่ยผมเองจะใส่ ไอ ดี LINE ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็คนไทยส่วนมากนะครับก็จะไม่เปิดอ่านกันนั่นเองนะครับก็อืมทำใจแล้วนะครับแปะให้แม่งเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ add add กันเอาเองนะครับ add ได้ก็ได้ add ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็แค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับก็กลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับวันนี้ผมเองก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวเจ้าหญิง Jessica นั่นเองก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าความสามารถของมันเป็นอะไรยังไงนะครับผมชนิดมันอะไรบ้างแร่เท่าไหร่อะไรไงก็ว่ากันไปนะครับก็อย่างแรกนะครับที่จะต้องดูก็คือ story ของมันนั่นเองนะครับก็เข้ามาดูได้เลยเจ้าหญิงผู้งดงามนะครับผมแห่งเปอร์เซียที่สวยเสียจนชายทุกคนเนี่ยต้องตกหลุมรักนะฮะสวยมากแหมจริงๆเลยเชียว มึงมีแค่หัวแล้วมึงก็มาตัวเลยนี่สวยมากนะฮะลำคอไม่มี <laughs> เป็นแมวที่ไม่มีคอนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะแต่แบบยังไงนมเล็กไปหน่อยนึงนะครับอันนี้ไม่ค่อยถูกใจผมนะครับเพราะว่าการดีไซน์ของมันเนี่ยคือแบบนมเล็กเกินไปนั่นเอง <laughs> นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะก็หื่นนิดนึงส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่หกดาวเจ็ดดาวแล้วก็แปดดาวนั่นเองส่วนพื้นฐานของมันทั้งหมดนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับอันแรกเลยนะครับชนิดของมันก็คือความว่องไวนั่นเองนะครับหรือว่าสายเอจินั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะส่วนต่อมานะครับแร่ที่ใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับแต่ถ้าเอาไปลงใน stage หลักเนี่ยก็ใช้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนั้นนะครับผมพลังการโจมตีพลังเลือดและพลังเกราะป้องกันเนี่ยยังไม่ต้องไปดูนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะฮะข้ามมาตรงนี้เลยนะครับผมความเร็วในการโจมตีเนี่ยปกติความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเร็วมากนะครับระดับการอัปเกรดสูงสุดแปดดาวนั่นเองส่วนอันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือพัดวิเศษของมันนั่นเองตามนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัว Jessica เนี่ยมันจะถือพัดไว้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ skill มันก็เลยเป็นพัดวิเศษนั่นเองพัดวิเศษทำลายผล buff พิเศษและสร้างความเสียหายแก่ศัตรูอ่ะ อ่านแค่ตรงนี้นี่ผมเดาทางออกเลย และดู skill ของมันจากเกรียนๆนะครับ แล้วก็ดีมากนะครับต่อการ พี วี พี นั่นเอง พลังโจมตีเนี่ยคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำลายพื้นที่นะฮะแล้วความสามารถต่อมาเนี่ยนั่นก็คือเอ่อในการโจมตีเนี่ยจะเป็นแบบบริเวณกว้างนะครับ แบบพัดไปข้างหน้าเป็นแบบกว้างๆไปเลยอะไรประมาณนั้น และก็ยังจะทำลายผล buff ของศัตรูได้อีกนะครับ เป็น skill ที่แม่งเกรียนมากๆนะครับ บอกเลยนะครับทำลายผล buff นั่นก็คือเอ่อลบ buff นะครับ หรือว่าขจัด buff นะครับ ถ้าใช้ภาษาแบบพวกนี้นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ก็หมายถึงยังไง อย่างเช่นแซลลี่ขุนนางนะครับผมแซลลี่ฮาโลวีหรือไอตัวเทพีอ่างอาบน้ำเนี่ยมันใช้โล่ buff อยู่นะครับผมหรือว่ามันใช้ buff ต่างๆ หรือว่าตัวอื่นที่มันใช้ buff โล่ buff อะไรพวกเนี้ยพอไอ้เจ้าตัว Jessica เนี่ยมันใช้ skill พัดวิเศษไปปุ๊บนะครับมันก็จะโดน damage คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ buff เหล่านั้นเนี่ยก็จะหายไปทันที อันนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับก็คือแบบเอ่อลบ buff ของศัตรูนั่นเองนะครับเมื่อศัตรูมี buff เราก็พัดไปลบ buff นั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปลองในเอ่อ stage หลักหรือว่า พี วี พี ดูแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปลองได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ารหัสที่ cast อยู่ไม่ใช่รหัสของตัวเองนะครับก็เออประมาณนั้นเดี๋ยวก็ขอลองแล้วกันนะถ้าถ้วยลดก็อย่าว่ากัน <laughs> นะก็ประมาณนั้นนะครับผมส่วนรายละเอียดนะครับผมก็มีดังนี้เลยนะครับพลังโจมตีต่อวินาที หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหนึ่ง พลังโจมตีทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบหก นั่นเองนะครับพลังโจมตีกายล้วนๆเลยไม่มีพลังโจมตีเวทใดๆทั้งสิ้นพลังชีวิตเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดหมื่น รายละเอียดในส่วนนี้นะครับก็อาจจะยังไม่เท่ากับของคนอื่นนะครับเพราะว่าของคนอื่นก็อาจจะเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแต่รหัสของน้องคนนี้นะครับเขาก็ได้บวกเพิ่มไปแล้วเป็นบวกหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ status หรือค่าต่างๆของพื้นฐานมันเนี่ยก็อาจจะแปรผันเปลี่ยนไปก็ยังไงดูๆเป็นคร่าวๆแล้วกันนะเออประมาณนั้นนะครับพลังป้องกันก็จะอยู่ที่ หมื่น นะครับผมเป็นพลังป้องกันทางกายภาพล้วนๆนะครับไม่มีพลังป้องกันทางเวทเลยนะครับผมความเร็วในการโจมตีนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเองความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนี้ก็อืมพอๆกับไอตัวนินจานะแต่ไอตัวนินจาน่าจะไวกว่านะครับก็น่าจะพอๆกันนั่นแหละนะครับผมก็ประมาณนั้นนะฮะระยะการโจมตีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับระยะปานกลางก็ไม่ใช่นะครับผมก็ถือว่าใกล้แหละแต่ยังไม่ใกล้มากนั่นเองนะครับผมระยะ splash ก็ไม่มีอัตราการติด critical สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแรงโจมตีติด critical สามร้อย อัตราการหลบหลีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการใช้ skill สามสิบสอง อัตราการหลบ skill สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และต้านทาน skill ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมรายละเอียดก็มีดังนี้นะฮะก็อ่ะดูดูกันไปนะครับก็ถ้าจะให้ผมแนะนำเรื่อง item นะฮะก็เน้นคีนะฮะเน้นเลือดนะครับผมแล้วก็เอ่อเน้นการใช้ skill นั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย skill แม่งเกรียนมากๆนะครับบอกตามตรงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูใน พี วี พี กันดีกว่านะครับว่าถ้าเป็น Super Master แล้วเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะครับก็อ่ะไปดูกันได้เลยนะครับโอเคมาส่องกันหน่อยนะครับโอ้โห คนนี้นี่แม่มีสองตัวเลยนะฮะมีโคบี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเจ้า Jessica นั่นเองนะฮะก็มาดูกันนะฮะว่าเลเวลแบบเต็ม max เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมเรื่อง skill ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะรายละเอียดมีอะไรบ้างเนี่ยโจมตีต่อวินาทีนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพัน โจมตีทางกายภาพล้วนๆเนี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เยอะมาก โคตรของโคตรเยอะนะครับแล้วดูเลือดโอ้โห หนึ่งแสนสาม เป็นสาย AGI ที่เลือดเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับพลังป้องกันก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับความเร็วในการโจมตีอ่ะเท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมหมดนะฮะทุกอย่างเท่าเดิมสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยก็จะมีพลังการโจมตีแล้วก็พลังเลือดนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับอ่าโอเคไหนๆก็เข้ามาแล้วไหนลอง พี วี พี หน่อยละกันนะครับถ้าแพ้ก็ก็อย่าว่ากันนะ ถ้าแพ้ก็อย่าว่ากันนะเจ้าของ ไอ ดี ยังไงก็ตีไอ้คนนี้แล้วกันนะฮะถ้วยลบไปสิบหกนะครับเพราะว่าเขาตีเรามานั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจะไปแก้แค้นเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับมันก็อาจจะบวกประมาณสิบเจ็ดหรือสิบแปดนะฮะก็ไม่คุ้มแต่ขอตีๆไปเถอะนะฮะขอดูทีมก่อนมันจัดโหดป่ะ ก็โอ้ก็ก็ก็โอ้โหก็โหดอยู่นะ ก็โหดอยู่นะเนี่ย ไม่กล้าตีกลับเลยว่ากลัวแพ้นะก็ตีตีไปเถอะนะตีตีไปนะถ้าถ้าแพ้ก็อย่าว่ากันนะครับ ประมาณนั้นนะครับสองพันแปดก็โอเคใกล้เคียงกันนะโอเคตีตีไปปึ๊บ ที่จะเข้ามาตีใน พี วี พี คือจะมาลอง skill ให้ดูไงว่ามันลบ buff เป็นยังไงนั่นเองนะครับก็ปล่อยไปก่อนชึบชึบอัพแร่ไม่ทันด้วยไม่ต้องอัพแล้วกันชึบปล่อยให้ดู skill แล้วกันนะครับอืมประมาณนั้นนะระยะการโจมตีก็อยู่หลังเบาน้ำแข็งแค่นิดเดียวเองนะครับผมประมาณนี้นะครับปึ๊บพายุไปแล้วตืบปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ถึงเทพีว่ะ ไม่เห็นนะฮะแต่ระยะ skill ของมันเนี่ยก็สั้นอยู่นะ ปึ๊บพัดไหมอ้าวไม่พัดว่ะไม่ skill อ่ะ skill แล้วอ้าว โดนตีเฉยใจเย็นๆดิเออใส่ไปใส่ไป ยังดันได้อยู่ยังดันได้อยู่นะครับผมก็โอเคยังยื้อได้อยู่นะชึบอ่าวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วพัดพัดพัดเอ้า กูโดนขัดอีกแล้วพัดไปปึ๊บ เอ้าพัดไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอ่าพัดไปแล้วลบ buff แล้วเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้ลบ buff หรือว่าตัวมันตายวะ ไม่ได้สังเกตนะฮะแต่น่าจะลบ buff นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่จึ๊บเอาปล่อยไปก่อน โอ้โหโดน skill มาแต่ละนัดแต่ละนัดนี่ไม่เป็นอะไรเลยนะเนี่ยถือว่าถึกใช้ได้อยู่นะครับเจ้าตัวเอ่อ Jessica นะครับถือว่าถึกได้อยู่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นก็ถึกอยู่ก็ถึกอยู่นะครับเริ่มพูดไม่ถูกละกลัวจะแพ้นั่นเองนะครับปุ๊บลบ buff อ่ะยังไม่ลบยังไม่ลบอันนี้มันเป็น buff ของ item นะครับผมจะดู skill ยังไงวะเนี่ยเอ้ากูโล่ไปก่อนเอามา มากูปล่อยแค่สี่ตัวแค่นี้นะมาเออกูต่อให้ <laughs> กูปล่อยแค่สี่ตัวนี้เอากูแพ้กูก็ไม่รู้เลยจะพูดไงนะฮะเดี๋ยวรอมันใส่ skill ก่อนไหนวะอ่ะ buff buff ปั๊บ ปึ๊บลบ buff อ่าลบ buff นะครับผมปึ๊บนะลบ buff ลบ buff พยายามดูนะครับว่า buff บนหัวมันเนี่ยจะหายไปนั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะอ่าพยายามสังเกตกันดูนะครับว่า buff จะหายไป นะครับแต่ถ้าตัวมันซ้อนๆกันแล้วมันใส่ skill แบบ เอ่อ buff หมู่ซ้อนๆกันเนี่ยคือมันจะลบเป็นตัวๆไป นะครับถ้าให้ผมเดานะโอเคก็ถือว่าชนะนะครับก็ยังได้บวกเยอะอยู่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวขอดูเทปสักนิดนึงแล้วกัน นะครับว่าอ่ะการต่อสู้เป็นยังไงนะ เพราะว่าเมื่อกี้เอ่อตั้งใจเล่นด้วยนั่นเองนะครับก็เลยอ่าอธิบายไม่ได้ดีพอนั่นเองนะครับก็อ่ะดูตามนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Jessica มาละ แต่เท่าที่ดูเนี่ย Jessica ถึกนะเอาตามตรงนะครับถือว่าถึกอยู่นะฮะถึกพอใช้ได้เลย ปึ๊บพัดไปปั๊บไม่โดนตัวหลังนะครับ skill ระยะ skill ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับผมไม่โดนเจ้าเทพีอ่างอาบน้ำนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะ ชึบก็ไม่เป็นวงกว้างพอนะครับมันมันกว้างก็จริงนะฮะแต่มันยังไม่ไกลพอนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้น นะฮะก็ถ้าให้ช่วยๆได้ก็น่าจะแบบยังไงอะ เอ่อลบ buff ของเป็นอะไรโล่อะไรอย่างเงี้ยก็พอได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้น นะชึบก็พยายามดูเอานะว่า ขจัด buff หรือว่าทำลาย buff เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็อ่ะส่องๆกันดูนะ ชึบ แต่ถ้าให้ผมเดาไม่ผิดก็คือลบ buff นั่นแหละครับเวลามัน buff มาเราก็พัดไปเพื่อให้ buff ของศัตรูเนี่ยมันหายไปนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับชึบอ่าลองดูก่อนปั๊บปั๊บอ่าไอตรงนี้ item นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับถ้าเป็น buff ของ item ต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถลบได้นั่นเองแต่ถ้าเป็น buff ของ Ranger เนี่ยสามารถลบ buff ได้นะครับอืม ชึบก็รอดูก่อนว่ามันลบยังไงนะฮะ ชึบชึบเพราะว่าเมื่อกี้ผมเองก็ไม่ได้ค่อยสังเกตเหมือนกันนะฮะแต่เห็นไหมฮะว่าลบ buff ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ชึบน่ะไอตัวหลังนี่ลบ buff ไปแล้วนะครับผมก็ประมาณนั้นนะ ชึบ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  โอเคก็น่าจะลบ buff แหละครับแล้วก็มี damage นะครับคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมทำลายพื้นที่เป็นโดยกว้าง นะครับก็ประมาณนั้นนะอ่ะโอเคในส่วนนี้เราก็จะไปดูเจ้า Jessica โจมตีแบบเปล่าๆ pure ๆเลยนะครับว่าการโจมตีของมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปลุยใน stage หลักกันเลยดีกว่านะครับรีบนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินสิบห้านาทีนะครับไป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 โอเคปล่อย Jessica ไปอย่างเดียวนะโอ้โหวิ่งเร็วมากนะครับวิ่งเร็วมากมาถึงพายุเลยนะครับผมแล้วก็โดน damage บนหัวนะครับคือพัดปุ๊บโดน damage แค่ทีเดียวเพราะว่า damage มันเนี่ยคือไม่ได้ทำลายเป็นวิวินะครับผมก็เออคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะฮะแล้วก็ลบ buff ลบ skill ต่างๆนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะ ก็พยายามดูเอานะครับถามว่าถึกไหมก็ถึกใช้ได้เลย นะครับส่วนระยะการโจมตีก็ ใกล้ถือว่าใกล้นะครับโจมตีใกล้นะครับแต่ใกล้ไม่มากนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะ skill มันก็ดีนะครับถ้าเรายัด item ให้มันไปดีๆนะครับก็เป็นตัวที่โหดตัวหนึ่งเลยนะครับก็ประมาณนั้นนะฮะชึบ ชึบให้ดูตัวมัน pure ๆเลยนะชึบ skill ของมันก็จะเป็นเอ่อพายุพัดไปข้างหน้านะครับเป็นพายุสีดำๆนะครับเป็นคลื่นพายุสีดำๆพัดไปนั่นเองนะฮะ ส่วนถ้าศัตรูโดน damage เนี่ยก็จะมีเอ่อแสงๆบนหัวนะครับเป็นฟิบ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 อะไรประมาณนั้นนะฮะก็ตามนั้นก็ว่ากันไปนะชึบโอเคทึบ โอเคดูนะฮะพัดไปพัดไปปุ๊บ การโจมตีของ Jessica นะฮะก็จะแบบยังไงแบบกระโดดตีขึ้นแบบกลางพัดอะไรประมาณนั้น นะคะส่วนเวลา skill ก็จะพัดไปเลยนะครับผมประมาณนั้นนะ ปึ๊บนี่สวยงามนะฮะถือว่าสวยงามนะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับผมก็ถือว่าน่ารักนะฮะเป็นตัวผู้หญิงที่น่ารักมากแต่เสียดายคือนมมันเล็กไปหน่อยนึงนะฮะ เออโอเคประมาณนั้นนะก็อ่ะจบลงเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Jessica นั่นเองนะฮะมาช่วงให้คะแนนกันดีกว่านะครับเจ้าตัวเจ้าหญิง Jessica นะครับผมแปดดาวนะครับในการให้คะแนนของผมผมให้ไปเลยประมาณเก้าคะแนนเต็มสิบนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นตัวเอ่อ AGI ที่แบบยังไงอะ อัตราการหลบหลีกเนี่ยเยอะนะครับผมเน้นคีแล้วก็มีพลังป้องกันแถมเลือดแล้วก็ damage เนี่ยเยอะด้วยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ skill มันก็เกรียนดีถึงแม้พลังโจมตีมันอาจจะคูณน้อยๆไปหน่อยนะครับแต่คือยังไงมันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับเราลบ buff มันเนี่ยคือโอ้โหสบายเลยอีกตัวหนึ่งมันจะใส่ buff หาเหวอะไรมาเนี่ยคือเราพัดไปปุ๊บลบ buff เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าช่วยได้อยู่ถ้าเราไม่ยึดติดกับ skill ที่เป็น damage สักส่วนใหญ่นะ skill นี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับพัดวิเศษนั่นเองนะครับผมก็ให้คะแนนไปเก้าคะแนนแล้วกันนะตามนั้นนะครับผมยังไงถ้าทุกท่านชอบการรีวิวของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกต่อกันด้วยนะครับว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงผมเองจะได้นำไปปรับปรุงนะครับแล้วก็นำไปแก้ไขนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับถ้ามีคำหยาบนะครับผมหรือว่ารายละเอียดข้อมูลผิดพลาดอะไรประการใดไปเนี่ยผมเองก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะยังไงวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ได้ Jessica กันนะครับโอเคเลย
Bitches.